ซึ่งหลังนี้นะครับต้องบอกเลยว่าติดเหล็กดัดหมดเลย สังเกตด้านบนไหมหน้าต่างเนี่ยมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเหล็กดัดอันนี้นะครับเป็นเหล็กดัดที่เราทำการเชื่อมเองทั้งหมดให้เข้ากับตัวบ้านของคุณลูกค้า ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาสำรวจหน้างานเนี่ยเราจะวัดเหล็กดัดทุกบานเลย ทุกบานทุกชนิด ตรงนี้สามารถเปิดนะครับแล้วก็ ปีนออกไปได้เวลาฉุกเฉินนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าต้องเก็บกุญแจไว้อย่างดี ซึ่งลายเหล็กดัดของเราเนี่ยเราจะทำลายเดียวกันทั้งหลังเลยนะครับ เราจะไม่แบบห้องนี้ลายนี้ห้องนี้ลายนี้แบบนั้นเราไม่ได้รับ เรารับลายเดียวทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความสวยงามของบ้านคุณลูกค้าด้วยนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเชอพุทธบูชาหลังนี้อีกแล้ว วันนี้นะครับจะพามาดูงานเหล็กดัดทั้งหลังเลยคุณผู้ชม จะเป็นงานเหล็กดัดที่คุณลูกค้าเนี่ยติดกับเราทุกห้องเลยนะครับ แม้กระทั่งห้องน้ำก็มีนะ แล้วก็มีจุด service จุดหนีด้วยนะ จุดหนีเวลาไฟไหม้ตรงเนี้ยเพราะว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านบอกทุยติดเหล็กดัดขังตัวเองเหมือนเวลาไฟไหม้แล้วแบบจะหนีไม่ได้ตรงเนี้ยเรามีจุด service ให้หมดเลย ปลอดภัยอย่างแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยเรื่องของการลักขโมยด้วยนะครับ เป็นเหล็กดัดที่สไตล์โมเดิร์นสวยงามเข้ากับเฟรมอลูมิเนียมเข้ากับวงกบเป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างตามมาดูครับ ซึ่งหลังนี้นะครับต้องบอกเลยว่าติดเหล็กดัดหมดเลย สังเกตด้านบนไหมหน้าต่างเนี่ยมองไม่เห็นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมจริงๆอ่ะมีเหล็กดัดทุกบานเลยนะ ห้องข้างบนอ่ะตากล้องลองถอยหน่อยเห็นห้องข้างบนไหมอ่าห้องข้างบนเนี่ยนะครับติดเหล็กดัดหมดเลยนะ แล้วหน้าต่างของคุณลูกค้าเนี่ยทำการติดฟิล์มเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับ ฟิล์มกรองแสงเนี่ยจะช่วยทำให้ไม่เห็นเหล็กดัดด้วย ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าใครบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบที่จะให้บ้านตัวเองเนี่ยเห็นเหล็กดัด ตรงนี้ก็จะเพิ่มความเป็นโมเดิร์นเรียบหรูนะครับ ในส่วนของด้านล่างถ้าจะเปิดประตูทิ้งไว้อาจจะเห็นเหล็กดัด แต่เหล็กดัดเนี่ยก็ไม่ได้ดูเชยหรือดูแบบล้าสมัยหรือดูแบบลิเกนะครับ ต้องบอกว่าเราพยายามดีไซน์นะครับเพื่อที่จะให้มันดูโมเดิร์นแล้วก็ให้ดูดีนะครับ เหล็กดัดอันนี้นะครับเป็นเหล็กดัดที่ใช้เหล็กหุนตันทั้งหมดเลย ก็คือเหล็กที่มันเป็นเหล็กตันอะเหล็กที่มันแพงกว่าเหล็กที่มันโปร่งอะอาจจะพูดอย่างนี้นะ ใครเคยซื้อสร้อยคอไหมสร้อยคอทองคำเนี่ยก็จะบอกว่าสร้อยส่วนมากเป็นไง มันจะโปร่งใช่ไหมเขาเรียกว่าตีโปร่งมันจะบางมาก แต่เหล็กอันนี้ก็คือเหล็กตันนะครับ เหล็กตันเนี่ยจะมีราคาแพงกว่านะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าใจเรื่องเหล็กดัดกันก่อน เหล็กดัดอันนี้นะครับเป็นเหล็กดัดที่เราทำการเชื่อมเองทั้งหมด ให้เข้ากับตัวบ้านของคุณลูกค้า ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาสำรวจหน้างานเนี่ยเราจะวัดเหล็กดัดทุกบานเลย ทุกบานทุกชนิดวัดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังชนผนังชนฝ้ากว้างคูณยาวเราวัดหมดนะครับ เหล็กดัดพวกนี้คือการ custom ทำใหม่ให้เข้ากับหลังนั้นๆเลยนะครับและคุณลูกค้านะครับก็ยังสามารถเลือกลวดลายได้ด้วยนะแต่ต้องบอกให้เลยว่าส่วนมากร้อยละเก้าสิบเลยนะเป็นลายนี้เกือบหมดแล้วนะครับเพราะว่าลายนี้เนี่ยจะทำให้ตัวบ้านของคุณเนี่ยเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะแต่ถ้าใครชอบผีเสื้อชอบองุ่นชอบชฎาชอบอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องบอกให้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมนะเพราะว่ามันจะเป็นสีสันต่างๆสีเขียวสีส้มสีม่วงสีทองอะไรพวกนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครนิยมแล้วแต่ถ้าจะให้เราทำก็แจ้งได้ request กันเข้ามาได้เลยเอาภาพตัวอย่างมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกลายปลาคาร์ฟโดราเอมอนอะไรพวกนี้ <laughs> ผมไม่ได้รับทำต้องแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลวดลายพวกนี้นะครับมันก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาเนี่ยอ่ามันจะติดเรื่องพวกลิขสิทธิ์อะไรด้วยพวกนี้เราจึงไม่อยากจะไปแตะนะครับกลัวว่าได้กำไรจากเหล็กดัดมาแล้วไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เล่นงานอีกนะครับอ่ะโอเคเหล็กดัดก็ประมาณนี้ต่อไปจะมาพูดถึงฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ตัวเหล็กดัดนะครับสามารถมีตัวล็อกได้ทั้งหมดสองตัวอ่ะมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นมือจับนะครับที่สามารถล็อกจากด้านในได้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในอีกทีนึงทีนี้เวลานะครับคุณอยู่บ้านนะครับคุณอยู่บ้านใช่ไหมคุณก็สามารถล็อกตัวนี้ได้เลยนะครับล็อกจากด้านในก็จะเป็นมือจับแต่ถ้าคุณไม่อยู่บ้านคุณซื้อแม่กุญแจมาอันนี้แม่กุญแจนะครับและคุณก็ล็อกจากตรงนี้ได้เลยที่ล็อกแม่กุญแจนะอ่ะคือคือล็อกตรงนี้เลยจบเลยใครไม่สามารถเข้าได้แล้วก็ ขังคนในบ้านด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนในบ้านอยู่อ่ะส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ทำการล็อกแม่กุญแจเขาจะทำการล็อกแค่ตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปกลัวโจรหรอกล็อกแค่นี้ก็อยู่แล้วหรือถ้ากลัวไปมากกว่านั้นด้านในมีที่ล็อกแม่กุญแจให้ด้วยตามเข้ามาดูได้เลยครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่จับด้วยนะอ่ะลืมบอกตรงนี้เป็นมือจับมือจับก็เป็นสีขาวเห็นไหมเรียบเนียนสวยกลืนเข้ากับเหล็กดัดเลยนะครับอ่ะพอมาดูด้านในคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ในส่วนของตรงนี้ในส่วนของตรงนี้จะเป็นที่ล็อกนะครับเป็นที่ล็อกแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็น built-in เข้ากับตัวเหล็กดัดนะเนาะเลื่อนมาชนเสร็จปุ๊บเสร็จนะครับเอามือเลื่อนเบาๆล็อกใช้นิ้วเดียวเลยนะล็อกปั๊บเสร็จดึงแน่นละเนี่ยแน่นตึ๊บเลยดึงไม่ออกละครับผมดึงให้ดูไม่ออกละถ้าจะปลดล็อกก็อย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่บ้านแล้วคุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล็อกแบบไม่ต้องเสียเวลามากคุณก็แค่ดันปุ๊บเสร็จนะลงล็อก แล้วก็ล็อก จบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ากลัวไม่ปลอดภัยเดี๋ยวใครจะบุกเข้ามาคุณซื้อแม่กุญแจมาล็อกตรงนี้ได้อีกอันหนึ่งนะก็คือเพื่อความปลอดภัยนะก็ล็อกตรงนี้อีกอันหนึ่งเพราะว่าผมเคยเจอลูกค้าที่แบบอารมณ์เหมือนประมาณว่ากังวลน่ะขี้วิตกกังวลนะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอ่ะทีนี้ต้องบอกงี้นะครับว่าเหล็กดัดตัวนี้นะครับเรามีมุ้งลวดภายในให้ด้วยซึ่งมุ้งลวดเนี่ยสามารถปิดเหล็กดัดแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องติดมุ้งลวดเลยมีมุ้งลวดในตัวนะครับข้างบน เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องบานเฟี้ยมเล็กๆเห็นไหมฮะข้างบนเราก็ทำการติดให้ก็คือติดให้ทุกช่องนั่นแหละ built-in ไปเลยนะครับส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของบานตายบานตายเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในส่วนนี้ประตูกระจกมันก็เปิดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเหล็กดัดก็จะเปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับโซนอีกโซนหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับคือตรงนี้เลยในการติดตั้งเหล็กดัดเนี่ยต้องบอกว่าช่างบางชุดเนี่ยเขามักง่ายนะเขาเจาะเฟรมเหล็กดัดเนี่ยเข้าไปที่เฟรมอลูมิเนียมดังนั้นเนี่ยเวลามันเกิดปัญหานะครับน็อตที่ยึดเข้าไปในเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะก็คือเอาง่ายๆเลยใช้เท้าถีบเนี่ยเหล็กดัดก็หลุดแล้วนะครับดังนั้นเราจะทำการเชื่อมหูช้างอ่านี่คือหูช้างเราเชื่อมมา เชื่อมหูมาอันนี้คือหูมาแล้วก็ทำการยึดน็อตเข้ากับคอนกรีตอันนี้คือตัวเก็บน็อตนะเราจะแกะให้ดู ผู้ชมนี่แกะให้ดูเห็นไหมเป็นหัวน็อตยึดเข้ากับคอนกรีตนะครับแล้วก็ฝังพุกเข้าไปแล้วก็เก็บด้วยอันนี้หมุดเก็บหัวน็อตคุณผู้ชมอ่ะโอเคเรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยเราจะยึดเข้ากับผนังคอนกรีตเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็มีพุกอยู่ข้างในดังนั้นเนี่ยโอกาสที่โจรขโมยจะพังเข้ามานี่ยากมากเพราะเรามีให้ทั้งหมดสามจุดเลยฝั่งนี้หนึ่ง สอง สามนะครับล่างกลางบนฝั่งนู้นก็มีสามจุดเช่นเดียวกันนะซึ่งในส่วนของตรงนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนและอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือแมลงอ่ะต้องมาดูทางนี้นะครับเรามีปิดกันแมลงให้ด้วยนะครับจะเป็นคล้ายๆขนๆเนี่ยนะครับอ่าเขาเรียกว่าปิดตัวปิดกันแมลงนะเพราะว่าเหล็กดัดเนี่ยบานเลื่อนเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเลื่อนเลื่อนซ้อนกันใช่ไหมแล้วตัวที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างเล็กๆนะครับดังนั้นเนี่ยใส่ตรงนี้ไป นะครับป้องกันพวกมดพวกแมลงยุงได้เป็นอย่างดีเลยนะอีกบานหนึ่ง บานนี้จะเป็นบานด้านข้างตัวบ้านนะครับบานด้านข้างตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบานตายนะฮะไม่สามารถออกได้และตรงนี้ก็จะเป็นมุ้งลวด อ่าเลื่อนได้สบายเห็นไหมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเห็นนะฮะนะครับถ้าคุณอยากระบายอากาศคุณก็เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างฟึบเลื่อนไปโหยหน้าต่างเขาก็โฟลว์ดีนะลื่นมากแล้วก็ปิดมุ้งลวดฟึบนี่อากาศถ่ายเทดีแล้วจบเลยนะครับโซนตรงนี้นะครับยังไม่จบนะจะเป็นในส่วนของหลังบ้านอีกจุดหนึ่งเนื่องจากตรงนี้นะครับเป็นประตูทางออกไปที่ห้องครัวห้องครัวเนี่ยลูกค้าต่อเติมกับเรานะซึ่งตรงนี้ไม่ต้องติดเหล็กดัดคุณลูกค้าเอาเหล็กดัดเนี่ยมาติดที่ข้างหลังนะครับซึ่งการติดเหล็กดัดที่ข้างหลังตรงนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยแล้วก็การติดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมุ้งลวดในตัวด้วยอากาศก็จะถ่ายเทเข้าห้องครัวได้ดีนะมีแม่กุญแจนะครับล็อกได้อันนี้คือต้องซื้อแม่กุญแจมาเองนะครับแต่เราจะมีหูคล้องแม่กุญแจให้มีมือจับให้แล้วก็สามารถล็อกแบบ built-in ได้ด้วย อ่าประมาณนี้เลยนะครับในส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นห้องครัวของเราใครที่เคยดูคลิปแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูห้องข้างบนนะครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ด้านบนนะต้องบอกว่าโถงบันไดของหมู่บ้านเชอเนี่ยก็คือพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็สวยมากๆเลยตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเหล็กดัดห้องนอนใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตามมาครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าเหล็กดัดเนี่ยจะอยู่ในโซนของหน้าต่างด้านหน้าเลย เมื่อสักครู่เห็นไหมครับ เราถ่ายจากด้านนอกมาเนี่ยเราไม่เห็นเหล็กดัดเลย เนื่องจากเนี่ยตรงนี้เราทำการติดฟิล์มด้วยนะครับ ต้องบอกว่าบริษัทเราก็ติดฟิล์มนะ ติดฟิล์มนะครับ ช่วยกรองความร้อนนะครับ ช่วยชะลอแสงนะ แล้วก็ให้ตัวบ้านเนี่ย private ด้วย ก็คือคนข้างนอกมองมาก็ไม่เห็น ไม่เห็นแม้กระทั่งเหล็กดัดคุณผู้ชมนะครับ เหล็กดัดตรงนี้นะครับมีความแข็งแรงนะ เรายึดเข้ากับผนังคอนกรีตทั้งหมดเลย ก็คือไม่ต้องยึดเข้ากับเฟรมนะอ่ะตรงนี้จะมีหูช้างทั้งหมดเลย ที่เมื่อกี้ที่บอกด้านล่างเห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเปิดใช้งานฟังก์ชันมุ้งลวดคุณผู้ชมสามารถเปิดได้นี่เลย อ่านี่มุ้งลวดบานใหญ่นะ บานใหญ่เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับอ่ะเปิดออกมาปิดมุ้งลวดนะครับ ระบายอากาศได้อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งลายเหล็กดัดของเราเนี่ยเราจะทำลายเดียวกันทั้งหลังเลยนะครับ เราจะไม่แบบห้องนี้ลายนี้ห้องนี้ลายนี้แบบนั้นเราไม่ได้รับ เรารับลายเดียวทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความสวยงามของบ้านคุณลูกค้าด้วยนะอ่ะตรงนี้เป็นจุด service คุณผู้ชมนี่ มีแม่กุญแจล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้สามารถเปิดนะครับ แล้วก็ ปีนออกไปได้เวลาฉุกเฉินนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าต้องเก็บกุญแจไว้อย่างดี ผมแนะนำเก็บไว้ใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าอย่าใกล้มากนะ เดี๋ยวเขาทุบกระจกเอามือมาล้วงก็ห่างสักนิดนึงแล้วคุณก็จำไว้ว่ากุญแจอยู่ตรงไหน ตรงนี้เอาไว้หนีตอนไฟไหม้ได้นะครับ จุด service ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีให้ หนึ่ง จุดนะครับ ก็คือห้องข้างบนมีให้ หนึ่ง จุด แต่ถ้าคุณลูกค้า request นะ request หมายความว่าอยากจะติดหลาย ๆ จุดนะครับ อย่างหลังนี้เนี่ยขอจุด service หรือจุดที่แบบออกอะทางออกเนี่ยทุกจุดเลยแล้วก็สามารถทำให้ได้นะครับ ถามว่าทุกจุดไหมไม่ทุกจุดอ่ะตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีทางออก แต่ห้องนี้ก็จะมีทางออกเหมือนกันนี่เลย นะครับ เป็นแม่กุญแจล็อกตรงนี้บานนี้สามารถเปิดได้นะครับ แต่ถ้าเจ้าของบ้านล็อกไปแล้วนะ ตรงนี้ก็สามารถปีนออกไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือห้องนอนเล็กนะ แล้วห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งก็จะมีจุดทางออกเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยนะก็สามารถเปิดได้แล้วก็ล็อกแม่กุญแจได้เช่นเดียวกันนะครับเปิดไฟให้ดูนี่เลย สามารถปีนออกได้นะ เวลาฉุกเฉินไฟไหม้อะไรพวกนี้นะครับ สามารถปีนออกได้ไม่ต้องกังวลเลยนะ จุด service นะครับในแพ็กเกจของเราเนี่ยมีให้ หนึ่ง จุด แต่แต่ถ้าคุณลูกค้า request เขาเรียกว่าอะไรทุกจุดตรงนี้อาจจะเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดนึงนะ เพราะว่าในการทำจุด service เนี่ยมันจะต้องเพิ่มโครงเหล็ก แล้วก็มีการเชื่อมหูช้างนะครับใส่บูทแล้วก็ตีกรอบเพิ่มด้วย ตรงนี้เพิ่มแต่เพิ่มไม่เยอะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าใส่ไว้ห้องหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ถ้าใส่ไว้หลายห้องเดี๋ยวลืมลูกกุญแจนะครับ เดี๋ยวเปิดออกไม่ได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันเนาะเหล็กดัดไม่จบเพียงเท่านี้ ห้องน้ำก็มีด้วยคุณผู้ชม ห้องน้ำก็คือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมเนาะนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนู่นเลย เหล็กดัดจะอยู่ในสุดนี้เลยคุณผู้ชมนี่ นี่นะครับ นะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดเหล็กดัดทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราติดตามหน้าต่าง ติดตามจุดที่อาจจะเกิดความเสี่ยงได้ในอนาคตนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเหล็กดัดทั้งหลังเลยคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ มีหน้างานต่างจังหวัดเราก็รับนะครับ เช่นต่างจังหวัดนู่นเลยสูงสุดนะครับ ภาคเหนือก็เราไปถึงลพบุรีแล้ว ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี ไปมาเกือบหมดแล้ว จังหวัดใกล้เคียง จังหวัดที่ผมกล่าวมาก็มีด้วยนะครับ หรือตะวันออกสุดแล้วก็ไปถึงระยองแล้วนะครับ ระยองชลบุรีเนี่ยงานเยอะมาก ฉะเชิงเทรานี่ก็เยอะมากนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ หรือจะเป็นตะวันตกสุดไปถึงกาญจนบุรี ราชบุรีก็มีแล้ว ใต้สุดไปถึงหัวหินแล้วนะครับ หัวหินเพชรบุรีเรามีงานแล้ว งานเหล็กดัดเราก็รับติดงานต่อเติมเราก็รับทำนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ มีลูกค้าหลายท่านถามว่าต่างจังหวัดไปไหม ไปนะครับ แอดไลน์สอบถามกันเข้ามาก่อนได้เนาะ ไม่ทำยังไม่เป็นไรนะครับ แอดมาสอบถามแล้วก็รอโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็เจอโปรโมชั่นดีๆแล้วก็จองคิววัดหน้างานกันได้เลยนะครับ ค่าสำรวจหน้างานเริ่มต้นแค่ สองพัน บาท สองพัน บาทนี้ถ้าลูกค้าตกลงสามารถนำมาหักได้วันที่เซ็นสัญญาหักได้ที่งวดที่หนึ่งเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ความรู้นะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ